สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาทำเครื่องดื่มที่ถูกใจทุกเพศทุกวัยค่ะ ใครๆก็ทานได้แล้วก็เป็นที่ชื่นชอบของเด็กๆนะคะ นั่นคือ นมเย็นนั่นเอง หรือบางคนเรียกนมชมพูนะคะ ง่ายๆชิมเลย คนก่อน คนให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ หรือใครจะแบบชิมก่อนเลยก็ได้แต่ละชั้นนะคะ พอเข้ากันแล้วก็ชิมเลย หวานหอมอร่อยมาก ปะก่อนจะไปทำนะคะ กด subscribe ก่อนนะ สูตรอยู่ข้างล่างนี้ค่ะ แล้วเราก็ไปเริ่มทำกันเลย เมนูนี้นะคะง่ายมากค่ะ มาเริ่มทำกันเลยนะคะ ใส่ น้ำเชื่อมกลิ่นสละลงไปนะคะ จริงๆเอาตามชอบได้เลยนะ แล้วก็ใส่ นุ่นใส่ตัวนี้ค่ะ ข้นหวานนกเหยี่ยวฟอลคอน อันนี้เป็นถุงสองกิโลนะคะ ก็จะประหยัดมากนะคะ ใส่ลงไป แล้วเราก็คนค่ะ ให้เข้ากัน แล้วเราก็จะเติมด้วยตัวนี้ค่ะ ข้นจืดนกเหยี่ยวฟอลคอนเอ็กซ์ตร้านะคะ ตัวนี้เป็นสินค้าใหม่ของทางฟอลคอนนะคะ ให้สังเกตคำว่าเอ็กซ์ตร้านี้เลยนะคะ ตัวนี้ทำออกมานะคะ เหมาะสำหรับเครื่องดื่มนะคะ ใส่แล้วเพิ่มความหอมมันเข้มข้นนะคะ ไม่กลบกลิ่นชากลิ่นกาแฟหรือกลิ่นเครื่องดื่มอื่นๆเลยนะคะ แล้วก็มั่นใจคุณภาพได้เลยเพราะอะไร ผู้ผลิตเดียวกับโฟโมสนี่นะคะ เขามีสองขนาดนะทุกคน เขามีแบบกล่องนะคะ ถ้าใครใช้เยอะๆนะคะ แล้วก็มีแบบกระป๋องไว้สำหรับโรยหน้าอะไรแบบนี้นะคะอ่ะ แล้วนุ่นก็จะเปิดเทใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็จะเทใส่ลงไปแล้วก็คนค่ะ คนผสมให้เข้ากันนะคะ ส่วนนี้อย่าผสมให้จืดไปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราอ่ะจะต้องใส่น้ำแข็ง แล้วก็มีตัวข้นจืดฟอลคอนเอ็กซ์ตร้าข้างบนอีก ถ้าใส่จืดไปนะคะ รสชาติของเครื่องดื่มเราจะเจือจางนะคะพอคนเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำแข็งลงไปนะคะ เราก็จะตักน้ำแข็งใส่ลงไปเลยนะคะ ตักใส่จนเต็มไปเลยนะคะ พอเราใส่น้ำแข็งจนเต็มแล้วนะคะ เราจะราดด้วยข้นจืดนกเหยี่ยวฟอลคอนเอ็กซ์ตร้าแบบกระป๋องอันนี้นะคะ ก็ราดลงไปเลยด้านบนนะคะ ราดไปจนเต็มเลยนะคะ นี่เราก็จะได้นมเย็นนะคะ ไล่สีสองสีแบบนี้นั่นเองนะคะ นี่เราก็สามารถจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ นมชมพูนะคะ ที่ใครหลายๆคนชอบนะคะ ทำง่ายๆไม่ยากเลยนะคะ ลองทำกันดูนะจ๊ะ ก่อนจบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe ให้กันด้วยนะคะ กดกระดิ่งด้วยนะ ลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย